สวัสดีครับท่านผู้ชมผมช่างดิษฐ์ครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆพี่น้องนักเรียนช่างตัดผมนะครับ มาชมเทคนิคการตัดทูบ็อกนะครับ ข้างหน้าก็จะไว้เป็นเห็ดหรือว่าเป็นหน้าม้านิดนึงนะครับ ทรงนี้ก็ตัดง่ายๆนะครับสำหรับหัวที่ยังไม่เคยตัดทรงนี้เราก็ต้องแบ่งผมก่อนนะครับแต่สำหรับหัวนี้นะครับผมตัดไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ซึ่งมันเป็นทรงแล้ว ก็แค่ใช้หวียกขึ้นนะครับ แล้วก็ขึ้นทรงด้วยเบอร์สองนะครับสำหรับเทคนิคของผมก็คือจะไล่เข้าไปถึงขอบผมที่เราแบ่งนะครับ ซึ่งแตกต่างจากบางท่านนะครับ บางท่านก็อาจจะ เหลือขอบผมไว้นะครับ แต่ของผมนี่จะไถขึ้นไปสูงเลย เนี่ยฮะ ให้รอบศีรษะทั้งซ้ายขวาแล้วก็ท้ายทอย นะครับหลังจากหลังจากที่ ไถเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะมาใช้เบอร์หนึ่งนะครับไล่ตรงจรขอบผมท้ายทอยนะครับ ให้มัน สั้นลงนะครับ หรือว่าให้มันนวลขึ้นให้มันเป็นทรง ตะแคงกินแค่ครึ่งใบครับสำหรับด้านหลัง นะท้ายทอยก็ ไถแล้วก็สะบัดเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้สูง เราเก็บเพื่อให้มันเป็นทรงไม่ให้มันเท่ากันเกินไปนะครับ เพราะว่าการที่เราใช้เบอร์สองนะครับไถขึ้นไปมันก็จะดูเท่ากันนะครับ ตรงจรตรง ตีนผมก็จะดูเท่ากัน ฉะนั้นเรามาใช้เบอร์ที่ต่ำกว่าคือเบอร์หนึ่งนะครับ ไล่ให้มันเป็นทรงนะฮะ
Complicitly betrayed. Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you
อันนี้เราก็จะมาซอยปลายผมนะครับ ให้มันสั้นลงนะครับ อันนี้ผมจะไม่ได้ ซอยมากนะครับ ก็จะใช้กรรไกรนะครับ ซอยซิกแซกเอา
If I let go of this rage, am I complicitly betrayed?
ซอยซิกแซกเอานะครับ อันนี้จะขึ้นให้มันเป็นทรงก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บทรงอีกรอบหนึ่งนะครับ จะไล่ระดับลงไปเรื่อยๆ จะเอาสั้นประมาณไหน เราก็ตัดไปก็ดูไปเช็คไปนะครับ ถ้ามันดูสวยก็พอ
The price.
It's hard.
ในลักษณะผมที่มันเป็นทรงแบบนี้อยู่แล้วนะครับ มันก็จะตัดง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นหัวที่ยังไม่เคยตัดแล้วเรามาตัดเปลี่ยนทรงแบบนี้มันก็ จะยากหน่อยนะครับ ฉะนั้นก็ลองดูหลายๆท่านหลายๆคลิปหลายๆช่างนะครับ แล้วนำมาประยุกต์ใช้กับตัวเองก็แล้วกัน อันนี้ผมก็จะใช้เบอร์หนึ่งตัวเล็กนะครับ ในการมาไล่ให้มันนวลลงอีกนิดนึงนะครับ ซึ่งเราใช้ตัวใหญ่บางทีมันก็ยังดูด่างดูดำอยู่ตรงไหนที่มันกินไม่เท่ากันนะครับ ใช้ตัวเล็กมาเก็บมันก็จะดูนวลขึ้น แล้วเราก็กันขอบผมนะครับ กันจรนะครับ ให้มันดู เป็นทรงนะครับ เราจะได้เก็บงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ตรงไหนที่มันยังไม่กลมกลืนก็ใช้หวีนะครับ จะเป็นหวีเล็กหรือหวีใหญ่ก็ได้นะครับ ในการเก็บให้มันเชื่อมกัน นี่ครับ
There's no air left to breathe. Shine a light I can see. I dare you to fix me. Crossing the line again. Falling
ถ้าผมด้านบนมันเกะกะ เราก็ใช้คลิปหนีบเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะเราจะเก็บงานได้ง่ายนะครับ
No stranger.
เนี่ยสังเกตว่าผมจะไถจนถึงร่องอที่เราแบ่งนะครับ ซึ่งก็บางท่านก็ จะเหลือขอบผมไว้ ซึ่งผมดูว่ามันเป็นคล้ายๆกับ undercut มากกว่านะครับ แต่ถ้าเป็น two block จริงๆนะครับเขาก็จะไถกันประมาณนี้ คือไถขึ้นถึงขอบผม แล้วปล่อยผมลงมาแล้วเราก็เล็มปลายผมหรือว่าซอยเอาความยาวออกนะครับ ให้มันดูเหมาะกับลักษณะศีรษะลูกค้า เนี่ยพอเรา จิกขอบผมเข้าไปนะครับ มันก็จะเห็นทรงขึ้นนะครับ มันก็จะดูเด่นดูชัดขึ้นแต่ถ้าขอบผมมันหนานะครับ เราก็ไล่เก็บนะฮะ ไล่เก็บให้มันนวลลง ไม่ให้มันดูหนาหรือว่าดูทู่เกินไป
There's no air left to breathe. I'm drowning. Vultures are circling me. I need to find, I know it's just so hard to let it go.
ลองปล่อยมา ดูนะครับ
Shine a light I can see.
ด้านหลังเวลาเราทำงานไม่สะดวกเราก็ กิฟหนีบนะครับ แล้วก็เก็บเล็มปลายผมให้มันเท่ากันนะครับ ตรงไหนที่มันดูยาวหรือว่าดู
Heart won't let it rest, but you keep on forgiving.
ไม่กลมกลืน
Admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I complicitly betrayed? Something I can't forget. My heart
ยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่น้องนักเรียนช่างตัดผมนะ ครับ ดูจบแล้วนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆนะครับท่านก็จะได้รับการแจ้งเตือนนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่างดิษฐ์ด้วยนะครับ
Rage, am I complicitly betrayed? My heart,
จิกให้เป็นกรอบเป็นขอบเป็นทรงไปเหมือนเดิมครับ มันก็จะดูทรงได้ง่ายเก็บทรงได้ง่ายนะครับ
the price. It's hard to find, to find. Goodbye.
สำหรับทรงที่เป็นลักษณะทรงแฟชั่นนะครับมันจะ ตัดง่ายกว่าพวกรองทรงสูงรองทรงต่ำด้วยซ้ำไปในความรู้สึกของผมนะครับเพราะว่าพวกนี้มันไม่ได้ตัดอะไรไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรมากมายนะครับแต่ถ้าเป็นรองทรงสูงนะครับเราจะเก็บให้มันนวลให้มันเนียนนะครับมันต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ความชำนาญด้วยนะครับ เห็นไหมครับตรงจอยมันดูดำอยู่มันดูไม่เท่ากันนะครับเราก็ใช้ตัวเล็กมาไล่เก็บนะครับฉะนั้นน้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับที่อยากจะทำงานได้สะดวกแล้วก็ได้คล่องได้สวยนะครับเราควรที่จะมีอุปกรณ์ที่มัน ช่วยในการทำงานเราด้วยนะครับ การที่เรามีตัวเล็กนะครับในการไว้เก็บงานไว้แต่งงานนะครับมันก็จะดูสวยนะครับมันก็จะทำงานได้คล่องทำงานได้รวดเร็วขึ้นนะครับ เราเก็บไปแต่งไปเรื่อยๆครับตรงไหนที่มันมัน ยังไม่กลมกลืนนะครับ
Crossing the line again, falling on my No stranger to pain, never ending. It's
ใช้หวีเล็กก็ได้ครับตรง ขอบผมหรือว่าตรงจรตรงไหนที่มันยังดูว่าเราใช้หวีใหญ่แล้วมันไม่ ถนัดหรือว่ามัน เข้าตามซอกตามมุมไม่ถนัดเราก็เปลี่ยนมาใช้หวีเล็กนะครับเก็บให้มันนวลให้มันเนียนนะครับให้มันดูสวยงามที่สุดนะครับนะลบขอบไปในตัวเห็นไหมฮะที่มันเป็นขอบเป็น เหลี่ยมอยู่นะครับมันดูเด่นเกินไปเราก็ลบให้มันนวลลงนะครับมันจะได้ดูเป็นธรรมชาติดูไม่เป็นขอบจนเกินไปนะครับ
There's no air left to breathe.
อันนี้เราก็จะมาแต่งให้มันสั้นลงอีกนะครับสำหรับ ขอบผมนะครับที่มันยังดูยาวดูยังไม่เข้าทรงเท่าไหร่นะครับก็เหมือนเดิมครับใช้ กรรไกรซอยซิกแซกก็ค่อยไล่ระดับลงไปเรื่อยๆนะครับ
Shine a light I can see. Something I can't forget. My heart won't let it
สายตาเราต้องสังเกตด้วยนะครับเวลาเราทำงานไปนะครับตัดออกไปแล้วตรงไหนที่มันยังดูยาวนะครับเราก็วนกลับมาเก็บตรงไหนที่มันดูแล้วมันไม่เท่ากันมันแหว่งเข้าไปเราก็ไล่ให้มันเท่ากันนะครับทำไปเช็คไปนะครับดูไปนะครับถ้ามันสวยถ้ามันดูกลมกลืนหรือว่าในสายตาเราดูแล้วมันสวยเราก็จบงานนะครับ
Something I can't forget. My heart won't let it
ต้องใจเย็นนะครับทำงานลักษณะนี้นะครับเราต้อง ใส่ใจแล้วก็ทำด้วยความระมัดระวังนะครับพยายาม ทำด้วยความปราณีตนะครับลูกค้าถึงจะ ประทับใจแล้วก็ได้กลับมาเป็นลูกค้าประจำกัน ข้างหน้ามันจะดูยาวนะครับเราก็ไล่ขึ้นไปให้มันเป็น หน้าม้านิดนึงนะครับมันจะได้ดู สวยนะครับ เพราะว่าผมลูกค้าเวลายาวแล้วมันจะ กระดกขึ้นนะครับเพราะว่ามันเป็นผมหยักโศกแล้วก็ไปทำสีนะครับเวลายาวแล้วมันจะไม่ตรงไม่ไม่สวยนะครับเพราะฉะนั้นเล็มส่วนที่มันยาวออกไปนะครับให้มันเข้าทรง
Too far, too far. Goodbye.
อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางของช่างดิษฐ์นะครับเป็นเทคนิคเป็น ความถนัดของแต่ละคนนะครับฉะนั้นเวลาเราดูแล้วก็นำไปเป็นแค่เป็นแนวทางในการฝึกกันแล้วกันนะครับบางทีหรือว่าบางช่างนะครับ เขาอาจจะมีเทคนิคที่แตกต่างกันไปนะครับในการตัดของแต่ละทรงนะครับของในในแต่ละหัวด้วยนะถ้านั้นเราดูแต่ละหลายๆคลิปหลายๆช่างหลายๆช่องนะครับเราก็นำเอาส่วนที่เราคิดว่าเราสามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้กับตัวเองนะครับนำมาเป็นแนวทางในการฝึกในการทำงานกัน
The pride is hard to find. There's no air left to breathe. Shine a light I can see. My day fix me. Crossing the line again, falling on my No stranger to pain. Never ending. It's something, something
ก็ใช้ฟันปลาในการ ซอยปลายผมนะครับ ให้มันดูพลิ้วนะครับ ไม่ให้มันดูเป็นเป็นขอบหรือเป็นกรอบนะครับ จนเกินไปเป็นเห็ดจนเกินไปนะครับ
Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I completely betrayed? There's no air left to breathe.
เสร็จแล้วก็ลองเป่าลองเช็คดูนะครับว่า มันเข้าทรงดีไหมนะครับ ถ้ามันยังดูไม่สวย หรือว่ายังดูไม่เป็นที่น่าพอใจเราเราก็ไล่เก็บอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เราแค่ลองลองเป่าเพื่อลองเช็คงานดู
I can see something I can't.
สังเกตว่าข้างหน้ามันจะดูยาวกว่าด้านข้างนะครับ ผมก็จะมาไล่โดยการใช้แบตเตอรี่ก็ได้ หรือใช้กรรไกร ฟันปลาก็ได้นะครับ ในการไล่ให้มันสั้นลงนะครับ อยู่ที่ความถนัดหรือว่าอยู่ที่ความชำนาญของแต่ละคน นะครับ จะเลือกใช้อุปกรณ์แบบไหน ปลายผมที่มันที่มันงอที่มันกระดกนะครับ เราสามารถใช้แบตเตอรี่เก่าเพื่อให้มันไล่ส่วนที่มันกระดกออกไปนะครับ ให้มันดูกลมกลืนนะครับ แล้วก็เป็นการเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อให้มันเกิดความ สวยงามนะครับ สำหรับผมก็จะใช้แนวทางประมาณนี้นะครับในการทำงาน
Rage am I
ใช้หวียกขึ้นแล้วก็ใช้แบตเตอรี่ในการคว่ำไล่เก็บปลายผมลงไปนะครับ
My home,
เนี่ยฮะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่างดิษฐ์ยังไงดูจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆขึ้นมานะครับท่านก็จะได้รับการแจ้งเตือนนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องนักเรียนช่างตัดผมนะครับที่อยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับที่ใต้คลิปกัน นะ ข้างหน้าที่มันดูยาวเมื่อกี้มันก็จะลดระดับลงเห็นไหมครับมันก็จะดูสั้นมันก็จะไล่ให้มันใกล้เคียงกับด้านข้างนะครับเพื่อให้มันเกิดความ สมดุลเกิดความสวยงาม นะฮะ พยายามหวีพยายามเช็คดูนะครับ ตรงไหนที่มันยาวตรงไหนที่มันล้นออกมาเราก็เก็บนะครับให้มันเท่ากันนะครับ
My life, the price is hard to find. Find the price. There's no air left to breathe. Shine a light I can see. I dare you to fix me. Crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain, never ending. It's something, something I can't forget.
นะฮะดูแล้วมันก็จะดู เท่ากันนะครับด้านข้างกับด้านหน้าก็ดูใกล้เคียงกันที่สุดนะครับตรงไหนที่เราสามารถแต่งได้เราก็แต่งนะครับจะใช้ฟันปลาก็ได้จะใช้กรรไกรซอยก็ได้นะครับแต่ว่าเราต้องมีเทคนิคในการซอยเพื่อไม่ให้มันเป็นขอบนะครับโดยการใช้แบบ ซิกแซกเอานะครับค่อยๆเล็มปลายผมอย่าให้มันตรงเข้ากันจนเกินไปนะครับมันอาจจะดูไม่สวยนะครับ
There's no air left to breathe.
Drowning
ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับสำหรับ ทูบล็อกแล้วก็ข้างหน้าไว้เป็นหน้าม้านะครับเนี่ยฮะลองเป่าลองเช็คดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่น้องนะครับ นักเรียนช่างตัดผมนะครับ ที่ เจอลูกค้าต้องการทรงลักษณะนี้นะครับ เราก็ลองดูไว้เป็นแนวทางในการทำงานนะครับ ในการฝึกกันนะครับ ถ้าเจอลูกค้าต้องการทรงลักษณะนี้แล้วก็หัวลักษณะนี้ทำยังไงมันถึงจะสวยทำยังไงถึงจะ ให้ลูกค้าประทับใจนะครับ ก็ลองนำเอาแนวทางนี้ไปทำงานก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่า จบ
I let go
ประมาณนี้นะครับ
am
ก็ถือว่าเข้าทรงแล้วก็สวยพอพอประมาณนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามชมนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Oh, oh, admit that I'm afraid if I let go of this rage, am I complicitly betrayed?